สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอดริน ผาสวรรค์พาเฮงอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็มีแนวทางดีๆ จากพ่ออวบนะคะ เมื่อวานนี้พ่ออวบส่งหวยมาให้ มันเป็นหวยลาว <laughs> มันเป็นสูตรคำนวณลาว ก็เลยขอเปลี่ยนใหม่เนาะ มื้อนี้ส่งมาให้ใหม่ค่ะ เมื่อวานเพิ่นก็เน้นให้ตรงๆ เลยก็คือ 65 ไปออกลาวแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยว่ามื้อวานนี่มันเป็นหวยสูตรหวยลาว เพิ่นเอามาให้ผิดเพิ่นว่า มื้อนี้ก็เลยเอาหวยใหญ่มาให้ เพิ่นว่าเอาหวยใหญ่มาให้เน้นๆ ให้พร้อม สิมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ว่าตัวใดแน่เนาะค่ะ นี่เลยเนาะ เห็นบ่จ้า เห็นไหม เห็นไหม แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอ เป็นเพียงตัวเลข เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อจะได้เฮงๆ ปังๆ ไปกับพ่ออวบนะคะ เพราะว่าพ่ออวบเพิ่นมีสูตรคำนวณค่ะ เมื่อวานก็เข้า 65 ตรงๆ เลยเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 19 เดือน 9 เนาะค่ะ 67 ก็เป็นเลขเด่นเลขคำนวณของพ่ออวบที่สำหรับวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี้เนาะค่ะ ให้ FC เลือกเอาเด้อค่ะ ว่าสิชอบตัวใด ในเลขหกตัวนี้พ่ออวบก็เน้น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 ให้ก็คือ 65 เนาะค่ะ เพิ่นจับมัดตัวเดียวเลยคือ 65 เน้นๆ จ้ะ เพิ่นรู้สึกมั่นใจมากๆ เลยในงวดนี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดรินก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ